ใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย
เจ็บป่วยมาช่วยกันหน่อย อย่าเผลออย่าปล่อย อย่านิ่งดูดาย โรคภัยนี่แหละตัวร้าย มนุษย์หญิงชายตายไปมากคน
<coughs> เป็นอะไรครับคุณ เป็นหวัดครับ อ๋อ เป็นหวัด ครับ เป็นหวัดนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นโรคที่พบได้มากที่สุดในจำนวนโรคทั้งหลายที่เรามักจะเป็นกันนะครับ หวัดนี่เป็นได้ทุกคนนะครับ ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ บางคนก็เป็นได้ปีละหลายครั้ง โดยเฉพาะในเด็กเล็ก แล้วก็เด็กที่เพิ่งเข้าโรงเรียนในปีแรกๆ นี่อาจจะเฉลี่ยประมาณเดือนละครั้งนะครับ โรคหวัดเป็นโรคที่พบได้ตลอดทั้งปี มักจะพบมากในช่วงฤดูฝน ฤดูหนาว หรือในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนในฤดูร้อนจะพบน้อยลงนะครับ แล้วตึงเชื้อหวัดมาจากไหนอะครับ มันติดได้ปันปรือ เชื้อหวัดเนี่ยครับ มันจะมีอยู่ในน้ำมูกน้ำลาย แล้วก็เสมหะของผู้ป่วย สามารถติดต่อกันได้โดยการไอ การจาม หรือหายใจรดกันนะครับ นอกจากนี้ยังติดต่อโดยการสัมผัสมือ เชื้อหวัดอาจจะติดที่มือของผู้ป่วย เมื่อสัมผัสถูกมือของคนอื่นเนี่ย เชื้อหวัดก็จะติดที่มือของคนคนนั้น เมื่อเขาใช้มือ ใช้นิ้วมือเนี่ยขยี้ตาหรือแคะจมูก เชื้อก็จะเข้าสู่ร่างกายของคนคนนั้นนะครับ จนกลายเป็นไข้หวัดได้ ซึ่งเด็กเนี่ยนะครับ มักจะเป็นผู้แพร่โรคหวัดไปยังสมาชิกอื่นในครอบครัว เช่นลูกเป็นหวัดนะครับ ไม่กี่วันพ่อแม่ก็จะเป็นตาม การแพร่เชื้อพบได้มากที่สุดในวันที่ 2 และวันที่ 4 ของการเป็นหวัดนะฮะ คือเป็นมาแล้ว 2 วันเนี่ย เชื้อมีโอกาสจะแพร่ได้นะครับ หรือวันที่ 4 เนี่ย เชื้อก็จะแพร่ไปสู่คนอื่นได้เหมือนกัน ไม่ทราบว่าพี่เป็นหวัดมากี่วันแล้วครับ <coughs> แต่วันครับ <coughs> แต่วัน โอ้ย ผมรู้สึกไม่ดี งั้นผมไปก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวนะน้อง ไปไหน ไม่เอาแล้วครับ ยังไม่พร้อมจะเป็นนะพี่
ใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย